สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องการหาความสุขแบบง่ายๆนะครับในชีวิตประจำวันเรานี่แหละ พอดีเราได้เนื้อหามาจากบทความหนึ่งชื่อ ฟังแล้วมีความสุข ไอเดียหลักเขาน่าสนใจมากเลยครับ คือเขาบอกว่าความสุขเนี่ยจริง ๆ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องอะไรที่แบบว่ายิ่งใหญ่ หรือต้องรออะไรนานๆเลยนะ มันอาจจะอยู่ในเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆ รอบตัวเรานี่แหละ เช่นแบบแค่ได้นั่งเงียบๆสักพัก หรือบางทีแค่มีข้อความดีๆ ส่งมา แค่นั้นเลย
อืม จริงด้วยค่ะ เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะคะ เพราะเหมือนกับว่าเปลี่ยนให้เราหันมามองสิ่งที่มีอยู่แล้วในปัจจุบัน แทนที่จะไปมองหาความสุขจากอะไรใหญ่ ๆ ในอนาคตอย่างเดียว ซึ่งก็น่าจะแบบว่าเข้าถึงง่ายกว่าจริง ๆ นั่นแหละค่ะ
ใช่เลยครับ งั้นวันนี้เรามาลองเจาะลึกกันดูว่า จากบทความนี้เนี่ยมีแก่นคิดหรือว่าวิธีอะไรที่เราพอจะหยิบมาใช้ได้จริงบ้างไหม ในการเพิ่มความสุขเล็ก ๆ ให้แต่ละวันของเรา บทความเขาก็เสนอไว้หลายวิธีเหมือนกันนะ อย่างแรกเลยที่ชัดๆ ก็คือเรื่องของการฝึกขอบคุณสิ่งเล็ก ๆ น้อยๆ ครับ เขาแนะนำเลยนะ แบบลองเขียน 3 สิ่งดีๆ ที่เจอในวันนั้นก่อนนอนดู อะไรแบบนี้
ค่ะค่ะ การขอบคุณแบบนี้ เหมือนที่บทความอธิบายอะนะคะ มันคล้ายๆกับการปรับโฟกัส หรือปรับเลนส์การมองของเราใหม่ ให้หันไปสังเกตสิ่งดีๆ ที่บางทีเราอาจจะมองข้ามไปเฉยๆ ในชีวิตประจำวันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีมากกว่าที่จะรู้สึกขาดนะคะ
อ๋อ ใช่ครับทำให้เห็นคุณค่าสิ่งที่มีอยู่จริง ๆ แล้วก็มีอีกวิธีที่เขาเน้นเหมือนกัน คือการพยายามอยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้น ลองง่ายๆเลย แบบกินข้าวก็สนใจรสชาติอาหารจริง ๆ ไม่ใช่ก้มหน้าเล่นมือถือ หรือแค่ลองสังเกตลมหายใจตัวเองดูบ้าง แค่นั้นเอง
เรื่องอยู่กับปัจจุบันนี่ ฟังเหมือนง่ายนะคะ แต่เอาเข้าจริงก็ท้าทายเหมือนกันนะในยุคนี้ คือบทความเขาชี้ว่า ความกังวลส่วนใหญ่ของเราเนี่ย มันมักจะมาจากการคิดถึงเรื่องในอดีต หรือไม่ก็เรื่องที่ยังมาไม่ถึงใช่ไหมคะ การดึงตัวเองกลับมาอยู่กับตอนนี้เลย เหมือนเป็นการตัดวงจรความกังวลตรงนั้นไปได้เหมือนกัน
เออ น่าคิดครับ แล้วก็มีอีกประเด็น คือเรื่องการพูดกับตัวเอง อันนี้ก็น่าสนใจ บทความแนะนำให้เราลองพูดดีๆ กับตัวเองดูบ้าง เหมือนที่เราพยายามพูดดีๆ กับเพื่อน หรือคนที่เรารัก ลองเปลี่ยนจากที่ชอบแบบตำหนิตัวเอง กดดันตัวเอง มาเป็นการให้กำลังใจตัวเองดูบ้าง
อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ คือบางทีเราอาจจะใจดีกับคนอื่นมากกว่าตัวเองจริง ๆ ด้วยซ้ำ การฝึกพูดเชิงบวกกับตัวเองแบบนี้ ก็เหมือนเราสร้างเกราะป้องกันทางใจจากความคิดลบๆของเราเองนะคะ เป็นทักษะการดูแลใจที่ดีมากๆเลยค่ะ
ครับ แล้วก็สุดท้ายที่บทความพูดถึงคือ การหาเวลาทำสิ่งเล็ก ๆ ที่เราชอบจริงๆอะครับ ไม่ต้องรอโอกาสพิเศษอะไรเลย แค่ได้ฟังเพลงโปรดสักเพลงตอนเดินทาง หรืออ่านหนังสือที่ชอบสักหน้าสองหน้า มันก็ช่วยแบบว่าชาร์จพลังใจได้แล้ว
ถูกค่ะ ซึ่งถ้าเรามองเชื่อมกันทั้งเรื่องขอบคุณ การอยู่กับปัจจุบัน การพูดดีกับตัวเอง หรือการทำสิ่งที่ชอบเล็ก ๆ น้อยๆ พวกนี้ มันเหมือนการสะสมแต้มความสุขในแต่ละวันไปเรื่อยๆ นะคะ เหมือนเติมน้ำมันให้ใจเรามีแรงเดินต่อ บทความเขาใช้คำประมาณว่า เป็นพลังงานหล่อเลี้ยงชีวิตเลย
ใช่ใช่ในบทความมีตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับ อย่างพนักงานออฟฟิศที่อาจจะเหนื่อยๆกับงาน แต่พอนึกถึงรอยยิ้มลูกที่บ้านปุ๊บ ก็มีแรงขึ้นมา หรือนักเรียนที่กำลังเครียดๆเรื่องสอบ แต่พอได้เปิดเพลงโปรดฟังแป๊บหนึ่งก็รู้สึกผ่อนคลายลงได้ อะไรแบบนี้ มันแสดงให้เห็นเลยว่าความสุขเล็กๆ พวกเนี้ยมันมีพลังจริง ๆ นะครับ
ค่ะ จริงด้วยค่ะ แล้วสิ่งที่น่าคิดต่อจากบทความนะคะ คือการที่เราฝึกตัวเองให้รับรู้ แล้วก็สร้างความสุขเล็ก ๆ เหล่านี้ได้บ่อยๆ เนี่ย มันอาจจะไม่ได้แค่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นแค่ชั่วครู่ชั่วยามนะคะ แต่อาจจะส่งผลไปถึงความสามารถในการรับมือกับความท้าทายหรือความทุกข์ยากต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตด้วย การเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กน้อยรอบตัว อาจจะเป็นรากฐานสำคัญของความเข้มแข็งทางใจ หรือที่เรียกว่า resilience ก็ได้นะคะ
โอ้โห เป็นมุมมองที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีกนะครับ สรุปแล้วสิ่งที่บทความฟังแล้วมีความสุขพยายามจะสื่อสารกับเราก็คือว่า การดูแลใจตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลย แล้วก็ความสุขเล็กๆ น้อยๆเนี่ยมันมีอยู่รอบตัวเราเสมอจริง ๆ แค่เราต้องหันมามองให้เห็นมัน แล้วก็หยิบฉวยมันมาใช้เติมพลังให้ตัวเองบ้างเท่านั้นเอง ก่อนจะจบกันวันนี้ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันเล่นๆนะครับว่านอกเหนือจากวิธีที่เราคุยกันไปจากบทความนี้แล้วเนี่ยมีความสุขเล็กๆ ในแบบฉบับของแต่ละคนอีกบ้างไหม ที่เราอาจจะเผลอหลงลืมหรือมองข้ามมันไปท่ามกลางความวุ่นวายในแต่ละวันของเรา ลองนึกกันดูนะครับ